สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมีวิธี การต่อเชื่อมต่อ driver Rack นะครับกับคอมพิวเตอร์นะครับ dbx 260นะครับหรือว่า driver Rack นั่นเองนะครับแล้วก็มีวิธีเชื่อมต่อนะครับวันนี้ผมจะ สอนเป็นขั้นไปนะครับก็ไล่ไปตั้งแต่ เชื่อมต่อ driver Rack กับคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งใน driver Rack ในที่นี้นะครับของผมก็จะเป็นของอาหมวยนะครับของอาหมวยนะครับ แล้วก็สายที่ผมสั่งมานะครับสายที่เขาแถมมาให้นะก็จะเป็นสายVGA นะครับเหมือนเป็น VGA to VGA นะครับ มันก็จะยังเชื่อมต่อไม่ได้นะครับก็ต้องซื้อหัวแปลงมาอีกทีนึงแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเป็นหัวแปลงนะครับผมซื้อมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ USB to RS 232นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมก็ลองไป search หาในLazada ดูก็ได้นะผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ280นะครับอยู่ประมาณนี้280หรือว่า300นี่แหละ ประมาณนี้ สายที่ให้มานะครับก็จะเป็นคุณภาพดีนะครับดีเลยนะครับสายก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับเป็น VGA to USB นะครับถ้าเรียกแบบเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับเข้าใจง่ายแล้วก็สิ่งที่แถมให้มากับสายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือตรงนี้นะครับแผ่น driver นะครับแผ่น driver เขาจะเขียนว่า RS 232 driver เวอร์ชัน 3.0 นะครับ แผ่นนี้จะเล็กมากนะครับ เล็กๆเท่านี้ มันเป็นแผ่น CD ขนาดเล็กเหมือน ย้อนยุคไปเหมือนเมื่อสมัยก่อนครับเหมือนเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับตอนนี้ ก็ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ก็อาจจะเปลืองพื้นที่นะฮะนี่เป็นแผ่นเล็กแบบนี้นะครับนี่แผ่นจิ๋วๆนะครับ ก็ให้มาแบบนี้นะครับ แล้วก็คู่มือที่ให้มานะครับ มัน user instruction นะครับ มันไม่ใช่ user manual นะครับเป็นแค่กระดาษ เล็กๆนะครับพับมาแค่นี้แล้วก็ถุงที่บรรจุมาก็เป็นถุงพลาสติกนะครับ ร้านที่เขาจำหน่ายเนี่ยผมจำไม่ได้นะว่าชื่ออะไรนะครับ แต่เขาส่งมาเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง ผมสั่งมานะครับชื่อร้านน่าจะชื่อว่า Gadget Villa นะครับอยู่ที่ ยานนาวานะครับกรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธี เชื่อมต่อจากหลังเครื่องนะครับแล้วก็ ลง driver แล้วก็ ลงโปรแกรมของdbx นะครับเพื่อทำการควบคุมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับถ้าเป็นของแท้นะครับน่าจะมีพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นของอมวยนะครับ เราก็ ใส่พอร์ตนะครับ ตรงนี้เข้าไปนะครับที่ว่าเป็นพอร์ต VGA นะครับเอาเรียกแบบเป็นภาษาที่ เข้าใจกันง่ายนะครับถ้าเรียกเป็นพอร์ต RS 232อ่ะท่านผู้ชมก็จะงงกันไปเฉยๆนะครับ เอาเป็นพอร์ตนี้นะครับ เอาให้แน่นพอตึงๆมือเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนปลายสายอีกด้านนี้นะครับที่เป็น USB นะครับ เราก็นำไปเสียบที่ด้านหลังคอมพิวเตอร์นะครับ หรือถ้าใครมีโน้ตบุ๊กก็เอาไปเสียบใส่โน้ตบุ๊กเลยนะครับ เป็นช่อง USB ทั่วไปเลยนะครับ แผ่น CD นะครับ แผ่น CD driver นะครับ แล้วก็แกะเลยนะครับ แผ่นเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เปิด ถาดออกมานะครับ ก็ของผมจะเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้ในประจำร้านนะครับ ประจำออฟฟิศนะครับ นี่ก็เสียบเข้าไปนะครับ แผ่น CD ก็เริ่มหมุนแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่แผ่น CD เข้าไปนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่อง เจ้า dbx ด้วยนะครับ dbx driverack นะครับ แล้วก็มาที่ PC นะครับ This PC นะครับ แล้วก็มาที่ไดนี่นะครับ แผ่น CD นะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกนะครับ Android Linux Mac นะครับ แล้วก็ Windows นะครับ ของผมเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ต้องเป็น Windows ธรรมดานะครับ ซึ่งในโฟลเดอร์นะครับก็จะมีนะครับไฟล์มาให้ตรงนี้นะครับ 1 2 3 นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองอ่านดูก่อนนะครับFor ปั๊บปั๊บปั๊บอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ รอให้มันโหลดมาก่อนนะครับ รอให้อ่านแผ่นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับจะเขียนว่าเป็น check version นะครับ ส่วนไอ้ที่driver ให้ setup นะก็คือคลิกตรงนี้นะครับ PL 23 XXXM นี่ครับโลโก้ driver setup นี่นะครับ ตรง setup นี่ครับ คลิกเลย ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ซึ่งผมก็ลงไปเรียบร้อยแล้วแหละครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็จะมีขึ้นมาให้อย่างนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะถามว่า ผมลงไปแล้วนะ ก็จะมี modify repair นะครับ repair แล้วก็ remove นะครับ remove ก็คือถอนการติดตั้งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ถอนนะครับ เสร็จนะครับ มันคลิกแค่นี้แหละครับ ก็เสร็จแล้วครับ ประมาณนั้นนะครับ จากนั้นเราก็เอาแผ่น CD ออกเลยนะครับ แผ่น driver เรานะครับออก ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็เอาแผ่นนี้ไปเสียบกับโน้ตบุ๊กของเพื่อน แล้วก็ก๊อปไฟล์ใส่ USB เอานะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเครื่องใครที่ไม่มี เครื่องเล่น CD นะครับ ซึ่งไม่มีถาด CD ซึ่งคอมสมัยใหม่ก็ไม่น่าจะมีแล้ว เพราะว่าเครื่องที่บ้านผมก็ไม่มี CD เหมือนกันนะ แต่เครื่องนี้จะมีนะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่ ได้แล้วนะครับ เราก็มาทำการนะครับ ลงโปรแกรมนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ว่าก็เป็นโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือโปรแกรมของ driver Rack นะครับ ซึ่งจะเอาไว้ควบคุม dbx นะครับ ก็คือโปรแกรมหาได้จากตรงไหนนะครับ ก็ซึ่งโปรแกรมนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า dbxpro.com นะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า dbxpro.com นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาตรงที่คำว่า search นี้นะครับ พิมพ์คำว่า 260 นะครับ เข้าไปแล้วก็กดค้นหานะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมีหน้าต่างให้เราโชว์ขึ้นมานะครับ ก็จะมีproduct 1260 ของเราจะเป็นdriver rack นะครับ driver rack 260 นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ เราจะมีอะไรบ้างไหมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปภาพนะครับ ตรงที่ข้างล่างนี้นะครับ ที่เป็นรูปนี้นะครับ จะเขียนคำว่า Driveware นะครับ กับ driver rack 260 อัปเดตนะครับ ซึ่งนะครับ Driveware กับอันเนี้ยก็คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งนะครับ ก็จะได้เป็น 2 โปรแกรมนี้นะครับ 2 โปรแกรมนี้นะครับ ได้มา 2 โปรแกรมนี้แล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้เราก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่งงนะครับ ไม่งงนะครับก็อันนี้ก็พยายามช้าที่สุดแล้วนะครับ ก็ได้โปรแกรมนี้มานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาดูพอร์ตของสาย USB ของเรานะครับ ว่าที่เราเชื่อมต่อนะคือพอร์ต USB อะไรนะครับ มาคลิกขวานะครับ วิธีที่1นะครับ คลิกขวาที่This PC นะครับ มาที่ Property นะครับ Property เสร็จแล้วนะครับ มาดูที่ด้านขวานะครับ จะมีคำว่า Device Manager นะครับ มา Device Manager คลิกนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับเราก็มาดูที่คำว่า Port Com and LPT นะครับ อย่าคลิกลูกศรชี้เลื่อนลงมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ดูนะครับพอร์ตที่เราเชื่อมต่อเข้าไปเมื่อกี้นะครับ เป็น USB นะครับ ของผมจะเป็น COM 3นะครับ ตรงนี้นะครับ COM 1ไม่ใช่นะครับ ของผมเป็น COM 3นะครับ อันนี้วิธีดู COM port วิธีที่ 1 นะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่ 2 นะครับ ก็มาที่Control Panel นะครับ Control Panel นะครับ จากนั้นถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่ก็ให้มาคลิกตรงนี้นะครับ View by นะครับ เป็นอะไรเนี่ย less icon นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับ คือไอคอนเล็กนั่นแหละพูดง่ายๆ เอาภาษาง่ายๆที่เข้าใจง่ายนะครับ จากนั้นเราก็ไปหาคำว่า device manager นะครับ มีหรือเปล่า จากนั้นนะครับเราก็มาหาคำว่า Device Manager นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรูปอะไรเอ่ยรูปเหมือนปลั๊กไฟอะไรก็ไม่รู้นะครับคลิกเข้าไปนะครับดับเบิลคลิก ก็มาถึงหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ มาถึงหน้านี้เหมือนเดิมก็มาดูที่ port นะครับ port com and LPT นะครับ คลิกลูกศรชี้เลื่อนลงมาเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ โปรแกรม Driver นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้ควบคุม dbx นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ มาคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกที่คำว่า Preference นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาเลือกที่คำว่า COM3 นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ พอได้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมี โลโก้นะครับ หรือ รูปdbx นะครับ driver rack 260 โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งแรกๆมันจะไม่มีนะครับ พอเชื่อมต่อได้ปุ๊บมันจะขึ้นให้นะครับ รอสักครู่ครับ ได้แล้วนะครับ หลังจากที่ เราเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ก็จะได้โลโก้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ เราก็มาทดสอบ ลองดูนะครับ เราลอง mute ดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ จากที่นะครับผม mute นะครับ ก็ขึ้นทุกช่องนะครับ ขึ้นที่ตัวเครื่องแล้วนะครับ ไฟแดงขึ้นที่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เชื่อมต่อสำเร็จนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งค่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เอาแค่เชื่อมต่อกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมาทำคลิปให้นะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ การตั้งค่าแบบ หลายๆแบบนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบครับ สวัสดีครับ